ท่านผู้ชมครับ จากเหตุการณ์ที่พ่อพลายทองคำช้างป่าผู้พี่และพ่อพลายงาทองผู้น้อง ได้ปะทะกันถึงสองครั้งสองครานั้น โดยครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ได้ชนกันในป่าและเป็นเวลากลางคืน มาทราบอีกทีก็ตอน พ่อพลายทั้งสองเดินออกมาจากป่า พบว่าพ่อพลายทองคำนั้นงาข้างขวาหัก พ่อพลายทั้งสองโคจรมาพบกันอีกครั้งเมื่อเช้าวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 เวลา 7 นาฬิกาโดยประมาณ เจ้าหน้าที่จึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมช่างภาพที่ทราบข่าวบางส่วน พ่อพลายทั้งสองก็เข้าประทะกันอีกครั้งบนถนนท่ามกลางสายหมอกจางๆในตอนเช้า จนเจ้าหน้าที่ต้องตะโกนห้ามอยู่หลายครั้งหลายครา พ่อพลายทั้งสองจึงผละออกจากกันแล้วเดินกลับเข้าป่าไป อีกชั่วโมงถัดมาพ่อพลายทองงาทองผู้น้องก็ออกมาจากป่า โดยมีรถคุณสุทธิพรออกมาประกบ เพื่อผลักดันให้พ่อพลายงาทองกลับเข้าป่าไป ข่าวคราวพ่อพลายทั้งสองก็เงียบหายไปไม่มีใครพบเห็น จนเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ได้ทราบว่ามีผู้พบเห็นพ่อพลายทองคำออกมาเดินบนถนน และพบอีกครั้งในคืนวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2565 อย่างน้อยเราก็ได้ทราบข่าวว่าพ่อพลายทองคำยังคงปลอดภัยดี ที่เป็นห่วงคือพ่อพลายงาทอง เงียบหายไปเลย ไม่ทราบข่าวไม่มีผู้พบเห็น แฟนๆก็คอยถามข่าวด้วยความเป็นห่วง แอดมินก็อดห่วงไม่ได้ ทราบข่าวเพิ่มเติมยังไงจะนำมารายงานให้ท่านผู้ชมอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ